1. ความหมายมันคืออะไร เครื่องเป่าลมทองเหลืองไม่ได้ดูที่ว่าทำจากอะไรเป็นหลักแม้ส่วนใหญ่จะทำจากโลหะผสมทองเหลือง แต่ดูที่วิธีการเกิดเสียงครับ หลักการเสียงเกิดจากการที่ผู้เป่าทำริมฝีปากให้สั่นสะเทือน buzzing เข้าไปในกำพวด mouthpiece ลักษณะเสียงมักจะมีความกังวานสง่างามดุดันหรือนุ่มลึกก็ได้ขึ้นอยู่กับขนาดท่อ 2. ความเป็นมาสั้นๆ ยุคโบราณ มนุษย์เริ่มจากเป่าเขาสัตว์ เปลือกหอยหรือกระดูกเพื่อส่งสัญญาณในการล่าสัตว์หรือทำสงคราม จุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อมีการคิดค้นลูกสูบ valves หรือคันชัก slide ขึ้นมาทำให้เครื่องดนตรีพวกนี้เปลี่ยนระดับเสียงได้ครบทุกโน้ตกลายเป็นเครื่องดนตรีสากลที่สมบูรณ์แบบในปัจจุบันครับ
3. เครื่องดนตรีหลักๆ ที่ควรรู้จัก แบ่งตามระดับเสียงได้ประมาณนี้ครับ ทรัมเป็ต ทรัมพิเซาเสียงสูงสดใสแหลมคมเป็นพระเอกของวง French horn French horn เส้าท่อขดม้วนกลมๆเสียงนุ่มกังวานมักใช้ในวงออเคสตราเพื่อเชื่อมเสียงเครื่องสายกับเครื่องเป่า ทรอมโบน ทรอมโบนเส้าเอกลักษณ์คือใช้ คันชัก เลื่อนเข้าออกเสียงพุ่งแข็งแรงและทำเสียงสไลด์ได้ ทูบา ทูบาเส้าพี่ใหญ่สุดเสียงทุ้มต่ำลึกทำหน้าที่เป็นรากฐานจังหวะให้วง ข้อสังเกต แซกโซโฟนแม้จะทำจากทองเหลืองแต่จัดเป็นเครื่องเป่าลมไม้ woodwind เพราะใช้ลิ้นไม้ในการเกิดเสียงครับ
4. การใช้งานและโอกาสต่างๆ
เครื่องบราสเข้าไปอยู่ในดนตรีแทบทุกแนวครับ ดนตรีคลาสสิก Classical Orchestra บทบาท ใช้สร้างความอลังการฉากสงครามชัยชนะ หรือฉากที่ต้องการพลังเสียงมหาศาล
ดนตรีแจ๊ส บทบาทสำคัญมาก ใช้โซโล่ด้นสด improvise ให้ความรู้สึกสนุกสนานหรือเศร้าแบบ soulful
วงโยธวาทิต Marching Band บทบาท ใช้เดินสวนสนามเชียร์กีฬาเพราะเสียงดังพุ่งไกลแข็งแรง
เพลงป๊อปและฟังก์บทบาท เรียกว่า horn section ช่วยให้เพลงมีจังหวะตึบๆสนุกสนุกๆเช่นเพลงของ Bruno Mars
5. ใช้ในโอกาสไหนบ้าง พิธีการศักดิ์สิทธิ์ งานราชพิธี งานต้อนรับประมุขแฟนแฟร์ งานรื่นเริง ขบวนแห่ งานวัด เชียร์บอล คอนเสิร์ต งานไว้อาลัย การเป่าแตรนอน taps ในงานศพทหารเพื่อส่งวิญญาณ
สรุปสั้นๆ เครื่องเป่าลมทองเหลืองคือ เครื่องดนตรีแห่งพลัง เกิดเสียงจากการสั่นริมฝีปากมีวิวัฒนาการมาจากเขาสัตว์ใช้ได้ตั้งแต่งานศพยันงานปาร์ตี้ครับ
រាប់អានរាប់ចេញឲ្យចិត្ត។
កុំរាប់ឲ្យគិតតែលើកដាច់លើកដាច់អ្នកខ្លះរត់ទ្វេស្រវឹងធ្វើស្វាំងស្ងាត់ឈឹងមិនបានលើក។